เข้าเลย อย่า บวก ควง ทิม เอาทิมไม่โดน เข้าในป้อม ควง เสียบ เลือด เอ้ย เอาละครับทุกคนสวัสดีนะวันนี้เราจะมาเล่น offlane นะครับ แต่เป็น offlane ตัว
เหลืออีกสิบวินาที
ที่ทุกคนไม่คาดคิด เพราะปกติผมไล่ดูเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะเล่นป่ากันนะ แต่ว่าจะมีคนเดินเลนอยู่ไม่เยอะนะครับ แน่นอนว่าจะมาเล่นด้วย skin Sakura Fubuki นี่ครับ ไม่ให้ดูไม่ได้ อุ้ย อันนี้บัง ตอนนี้ทีมเราก็คือ อืมจะว่าไงดี
กูตกคอมเมนต์มาแล้ว
<laughs> เล่นสามครับ แล้วก็ คนอื่นเขาเล่น carry ตอนแรกว่าจะทำคลิป carry แต่ไม่ได้ทำครับ ก็มีกิลเดอร์ มีไวโอเลต มีทาชิ น้องแพนด้าแล้วก็ผม
ตกคอมมาแล้ว โอ้ my god
skin ทีมตรงข้ามนี่อย่างกับมาจากเอ่อราชวังนะครับ แบบว่ามีทั้งเทลที่ skin มาดูแบบว่าเป็นเจ้าหญิงมากๆ แบบว่าชุดออกศึกอะไรเงี้ย แล้วก็มีโวคาร์ดเกาะมาซานิสมาเป็นเกาะเหมือนทหารองครักษ์เหมือนมีแกนดับด้วยดูดิ เหมือน Lord of the Ring อ่ะ อยู่ตรงข้าม ฝั่งเราไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ครับ
ตานี้ชนะกับคอมมานเดอร์แล้วพี่ตูน
น้องก็กำลังจะขึ้น Commander กันแล้วครับหลังจาก re-rank มา
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ซึ่งแน่นอนครับ
อย่างนั้นอีก
ผมมีท่าเต้นอะไรบ้างไม่รู้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มีท่าเต้นครับ รีบไปกันดีกว่า
ひな祭りの桜餅が大好きでした。
เสียงเป็นเสียงญี่ปุ่นด้วย ถ้าใครมีแนวคิดอ่ะก็เม้นบอกผมได้นะว่าอัพหนึ่งนำหรือสองนำนะครับ มา
クイレン様のためならどんな犠牲も惜しみませんわ。
ตีคลิปกันก่อน แล้วก็ควงให้โดน สวย ป่าไม่โดนเวทนะ ข้างล่างไม่มีใครมาเลย เราก็เอา
ได้ได้นกได้นกสวย
桜織。
ปาดไปเรื่อยๆ
ひな祭りは毎年祝うことができるが、こんなチャンスは
ปาดไปเรื่อยๆ โอเค
またとありませんわ。
และไวโอเลตได้ first นะครับ
蛇の導き。
ควงไปเรื่อยๆ เขาจะไม่กล้าเข้ามาครับ เอาฟื้นเลือดไปก่อนครับ
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
เจอกับลาสเหรอ
しみったれた花火ですこと。
อื ม
もと盛大にしなくては。
เราต้องฮุกวงในให้ได้ครับ ผมว่าผมต้องเลเวลสี่นั่นแหละ เลนกลางไม่ต้องไป gank อะไรครับ อีกนิดติดป้อม เนาะ อีกนิดติดป้อม เพราะฉะนั้น อยู่นี่แหละเอ้าล่างไปโอ้โดน
ひな祭りの桜餅が
gank ครับ ฝั่งเราเป็นฝ่าย
大好きです。
ตูนพี่ตูนพี่ตูนพี่มาดิพี่ยื้ออยู่ยื้ออยู่
ที่โดน
ตูนพี่ตูน
เดินช้าว่ะ
เอาให้ได้เลย เอาให้รัดให้ได้
เฮ้ยผมผม
เอารัดไม่
อย่างน้อยอย่างน้อยการเอาให้การเสียสละของฉันไม่เสียเปล่า
クイレン様のためなら
รัดตาย
どんな犠牲も。
ที่จะ ป่านไม่ดี
มั่วแล้วตรงนี้ต้องมั่วแล้ว
ได้แต่เพื่อนได้นะเออเพื่อนไม่ได้ว่ะ
เข้าเลย อย่า บวก ควง ทิม เอาทิมไม่โดน เข้าในป้อม ควง เสียบ เลือด เอ้ย
この舞はパーティーの余興ですわ。
วิ่งมาไกล เอาซะหน่อย โอ้รัดไม่เอาผมด้วยครับ วาร์ปไอ้นี่ไปหน่อย ไม่ได้ทุกคนขอโทษที่เสียงดังครับ
ครับ
จะเดินมาไกลนะ
Retreat!
เดินมาไกลก็ต้อง พยายาม ทำให้เป็นประโยชน์ที่สุด
妖怪と契約しているからといって、
ตอนนี้เรา สกอร์เราก็ถือว่านำอยู่นะ
彼らと同じ側に立っているとは限りません。
ไม่มีอะไรต้องน่ากลัวเท่าไหร่
มาสาม
เพื่อนตายครับ
蛇の導き。
กำลังจะเปิดดาร์กเมื่อกี้
ฟาร์มคลิป
ทำแบบ
Our middle lane tower is under attack.
ตามต่อครับ
ไม่กล้าเปิดเลย
しみったれた花火ですこと。
ทุกคนบอกผมได้นะว่าแบบทุกคนอัพเอ่อสองหรือหนึ่งนำนะครับ
もっと盛大にしなくては。
เอ้ามีงานบวกเกิดขึ้นหรือเปล่า Dark Slayer ผมไม่อยากใช้เปิดเท่าไหร่นะแต่ว่า อืม
skill ultimate พร้อมแล้ว
ひな祭りの桜餅が
ฟาร์มไปก่อนทุกคนไม่ต้องรีบร้อนอะไรก็ได้นะผมว่า
大好きです。蛇の導き。
โอ้ยเนี่ย
เอาละข้างกลางบวกกันได้แล้วนะครับ
ไม่ไหวว่ะ
ผมก็อาจจะวิ่งไปช่วยอีกรอบนึง
ตูนพี่ตูน
ตรงนี้ไม่เจอนะครับ
อยู่ไหน
นี่
Dark Slayer ไม่มีคนเอาให้น้อง เฮ้ย ตรงนั้นกี่ตัว
แป๊บนึงนะพี่
クイレン様のためならどんな犠牲もお
เอามันเอาต่อไหม อุ้ยดึงไม่โดน แน่วิ่งหลบซะด้วย ลาด ลาดตามผมมาถึงนี่ครับ มีอัปเปอร์คัตโชว์ซะด้วย นั่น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 นะโอ้โห โดนต่อแต่ละทีเจ็บเหลือเกิน
The iron defense line has disappeared.
เอามากเหรอครับโอ้โห
Send in the ballista.
ก็ได้นะ เอา
ไป
ผมเล่นออกเป็นกึ่งแท้งกึ่งโจมตีนะครับ
เปิดดาร์กดีกว่าไหม วัน
แป๊บนึงขอ
นั่นน่ะ
ひな祭りは毎年祝うことができる。
โอ้ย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 
เรียบร้อยโดนชัตดาวน์
ครับ เขาไม่สลับเลนเหรอเวลเลต
ป้อมยังไม่แตกไงพี่ต้องรอป้อมแตกก่อน
เอาไหมเอาอีกนิดไหม
อ๋อมา
เอาสิครับ
แป๊บนึงมันจะได้
โหทำไมพี่ดึงไม่โดนนะไม่รู้อ่ะพี่กาก
อืมฉันไม่มาฉันไม่มา
พี่ก็เอาดิพี่เอาได้พี่ตูน
ควง ดึง โหมานี่มันน่ารำคาญจริงนะโบขาด
เอาดิตีหน้าเอา ไม่ผมไปไม่ทัน
ควง
ไป
งาน
เชือด
มัน
เนี้ย
โอ้โห
พี่จะผมทิ้งไปเหรอ
นี่นะ
ไปไม่ได้ Lane Tower is ใส่กันเต็มเลยเมื่อกี้ผมปล่อยเพื่อนไม่ได้
この舞はパーティーの余興です。
อ่ะ อ่ะอ่ะ เรียบร้อย
Our Slayer Lane Tower is under attack.
私のパーティー。
เขารู้ได้ไงผมอยู่นี่ เอาล่ะเราเล่นไม่ดีครับ
ひな祭りパーティーの始まりです。
เรา ห้าวไปหน่อย ทำคลิปไงก็เลยแบบอยากห้าว จริงๆจะเล่น safe กว่านี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนเคลียร์คลิปตรงนี้ก่อน ควงเออเสีย flicker ไปเลยเหรอเพื่อน โยกหลบโยกหลบ
ซาริสมาซาริสมา
มานี่เลย เอาใช่ไหม สวยนี่ก็อาจจะเอาใช่ไหม
一気にクライマックスです。
เสียบทิ่มหมูขี่ม้าอีกแล้วขี้โกงครับทุกคน ขี่ม้าได้ สวย เออ
の始まりです。
ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะ
ทำไมป่ากูเงินต่ำสุดในทีมอันเนี้ย พี่ตูนเอ้ย
<laughs> มีการด่ากันไปเป็นคลิปอัดสดนะทุกคนมันก็จะเอ้ย โอ้
花火ですこと。
เอาไงดีอะ
もっと盛大にしなくては。
โอ้โหแล้วเบื่อลาดมากเลย สวยเพื่อนไปล้วงได้หนึ่ง
ขึ้นไปแก๊งบนพี่ตูนขึ้นไปแก๊งบนขึ้นไปแก๊งบน
เพื่อนไปล้วงได้หนึ่ง รอ ควง หลบ หลบได้ด้วยเออ วาร์ปก่อน
この舞はパーティーの余興です。
นี่แหละครับหน้าที่ตัวเปิด เพื่อนตายไปสองลาดแหม ตายไม่ตายนะครับแต่ว่า
妖怪と契約しているからといって、
เทลอนาร์แล้วก็โวคาร์ตายไปแล้ว
縄に立っているとは限りません。
ขอป้อมได้หนึ่ง
เดี๋ยวพี่ไปกันล่างนะน้องๆถ้าลาดได้ด้วยโอ้
ใช่ มา
น้องจะเอามังกรก็ได้นะ
เฮ้ยพี่ตูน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 
เอาเหมือนจะโดนบวก
โอ้โหอยู่คนละซีกโลกกันเลยครับ
โทษโทษจำผิดเอ้ยเอาได้นะ บวกแล้วเนี่ยบวกแล้ว
ตอนนี้โดนตอนนี้ตายครับทุกคน
โดนสวย
ควงดาบ
เปิดดาร์กได้พี่
เก็บคีป
มาพี่
ひな祭りは毎年祝うことができるが、
ควงดาบ แหม skill สวยจริง ทิ่มฟันครับเอาแบ็กสไลเยอร์กับน้องแพนด้าน้อยของเราเดี๋ยวควงใส่มังกร เอาซานิสไหม
แป๊บนึงพี่ต้องเอาดาร์กก่อน
นั่นแหละเดี๋ยวถ่วงให้พลาดพลาดซานิสโดนกระตุกโดนกระตุกโดนปาดเรียบร้อย
クライマックスですわ。
ลัดอย่ามาอย่ามาลัดโหแต่มันแรงจังเลยอ่ะปาดทิ่มเรียบร้อย
この舞はパーティーの余興。
<laughs> เกือบตายนะทุกคนลัดแรงมากเลยผมไม่ได้เล่นนานนะสเต็ปผมช้านะครับแต่ว่าลัดก็มีเงิน สี่พัน นะของยังไม่โหดมากครับตอนนี้ผมก็เริ่มออกของชิ้นที่ที่สามได้แล้วนะครับกำลังออกชิ้นที่สี่แล้วเราได้ Dark Slayer ด้วยก็อืม
คนมาเอามังกร
しみったれた花火です。
น่าจะดีนะเดี๋ยวเพื่อนกำลังจะไปเอามังกรครับสู้ๆเพื่อน
盛大にしなくては。
กิลเดอร์อยู่นี่ผมว่ากิลเดอร์กำลังล่อเท้าอยู่ผมจะตาม Dark Slayer ไปครับอ๋อกิลเดอร์หลอกล่ออยู่กิลเดอร์ตอดไปเฮลอนาถไม่รู้ตัวควงโอ้โหโวคัสเอาผมครับโครัสโอคัสเอาผมครับออโอเคอยู่ทุกคนผมว่าเกมนี้เราเราได้อยู่ offlane ที่แสนจะจำเป็นต้องเล่นด้านบนจะแตกอยู่เหมือนกันนะน่ะ
ひな祭りの桜餅が大好きです。
ควง fubuki ควงสวยมากอืมแล้วไม่ยังไม่กล้าเข้านะครับห้าวหลายทีแล้วผมห้าวจนตายไปสี่แล้วครับห้าวดีกว่าเปลี่ยนใจ
ひな祭りはことが
เอ้ยดึงมาโอ้โหทำไมผมดึงไม่แม่นเลยเนี่ย
อ่าอ่าแพนด้ากูโอ้โหแพนด้าตีไม่เข้า
โอ้โหไม่มีทางช่วยทันเลย
โอ้ไม่ก็แพนด้าตีไม่เข้าเริ่มแล้วเป็นแพนด้าไก่เหรอ
เอ้า หนีแล้วผมสวยสวยสวย
แพนด้ากูตายแดก
เฮ้ยเขาไม่เห็นผมเขาไม่เห็นผม
クイレン様のためならどんな犠牲も惜しみません。
ต้องถอยแล้วครับ
この舞はパーティーの余興ですわ。
ก็ตึงแล้วทุกคนตอนนี้ตึงแล้ว
เกิดแล้วว่าพี่
ช่วงช่วงนำเยอะๆแล้วรู้สึกว่าห้าวเข้ามากไปหน่อย
妖怪と契約しているからと
ช็อตเปิดเปิดสวยช็อตท้ายๆเริ่มเน่าแล้ว
同じ側に立っている。
Dark Slayer โดน
これでパーティーは一気にクライマックスですわ。
รีเซ็ต อืม ต้องเคลียร์ creep เล่นไปก่อนนะ ผมก็ออกเกาะไปเรื่อยๆนะ
ひな祭
ตอนนี้เริ่มจะตึง ตึงมากแล้วอ่ะ ดูดิ ผมตายเท่าล้านแล้วอ่ะ อุ้ย อื้อหือ
อันตีผมอันตีโดนหมดอันตีโดนหมด
เรียบร้อย เรียบร้อย
เทลโดนเทลโดนเทลโดนช่วยด้วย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 
เฮล มานี่
ตีผมโดนหมด
สวยมากเลยอะ ทาชิเปิดสวย ผมเลยเก็บไปสองได้เลยครับช็อตนี้
ยิงผมโดด
แล้วทีมตรงข้ามตายห้า
นี่
คีบมาจบได้พี่จบจบไมโอ
โอ้ ท่าเต้น ท่าเต้น ผมยังกดไม่ค่อยเป็นหรอก นี่ท่านี้
กดอันนี้สองแล้วเลื่อนลงอะพี่
ท่าเต้นไก่ย่างครับ จบแล้วครับทุกคน เดี๋ยวมันจะตึงไปกว่านี้เกินไป
ひな祭りは毎年祝うことができるが、
จบได้จบก่อน
こんなチャンスはまたとありません。
อ๋อ ปวดหัวเลย คือด้วยความไม่ได้เล่นนานนะครับ แรงไดมอนด์เนี่ย ปกติมันจะง่ายครับ ซึ่งผมก็จะติดประมาทด้วย โอ้ ทุกคน เราก็ได้ triple kill ไปครับ แต่คนที่ได้เป็น เอ็ม วี พี ก็เป็นน้องป๊อปเหมือนเดิมนะ เราไปตายเยอะตอนท้ายครับ แต่ถามว่าแย่ไหม ผม tank damage กับทำ damage ไปได้พอสมควรนะ item ก็ถือว่าออกได้ไม่เต็ม ไม่ ไม่ดีเท่าไหร่ หาเงินช้า แล้วก็มีตราเข็มกลัดอันเดียวก็คือการฆ่าสามนะ เพราะว่าไปโชว์หล่อตอนต้นเกมแค่นั้นแหละ หลังจากนั้นทุกคนก็ไม่เห็นผมโชว์หล่ออีกเลยนะครับ อ่า แต่ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับใครที่เป็นแฟน rov เอาไว้เดี๋ยวเรามาเล่นกันดูอีกนะ skin สวยดีนะทุกคนสำหรับ skin เอ่อ fubuki sakura นะครับ โห เสียงดังจังเลยครับ พาไปดูครับ นี่ครับ เนี่ยดูดิครับ ฉากเป็นแบบว่า อันนี้คือผมมาไม่ได้เปิดให้ดูแล้วว่ามันนานแล้วนะครับทุกคน
美しいものほど
ไม่ได้ทำคลิปให้ดูแต่ว่า
危険なものです。
เวลาที่ควงเนี่ย sakura เนี่ยมันแบบ มันมี มันมี sakura ไหลลงมาระหว่างรอบๆไอ้โซ่งูเราด้วยนะ เท่มากๆเลยครับ ก็เป็น fighter ที่ผมชอบตัวหนึ่งเลยครับสำหรับตอนนี้ หากว่าใครชอบก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย